สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก FC ครับ เอาแค่สั้นๆพอนะ แต่ได้ใจความ นะครับ เจอปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งครับ ปัญหาของรุ่นนี้ เนี่ยครับ คลิก125 All New นะครับ สีนี้เลยนะครับ ลูกค้าเอามาทิ้งไว้เกือบ2 อาทิตย์แล้ว พรุ่งนี้ครบ2 อาทิตย์นะครับ ผมไม่มีเวลาทำให้แกก็บอกแกว่า ถ้าจะให้ผมทำพี่ต้องให้เวลาผมหลายวันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ผมติดงานอยู่ ผมก็บอกลูกค้า ตรงๆกันเลย เนี่ยครับ เลขไมล์รถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ มันน็อกรอบแล้วนะครับ รถคันนี้น็อกรอบแล้ว แสนกับอีก 9,000 กิโลนะครับ รถคันนี้นะครับ ปัญหาเกิดว่า สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทมือ ไม่ติดเลยนะครับ สตาร์ทเท้า ติดนะครับ แต่เราต้องสตาร์ทเท้า กดสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้าช่วยนะครับ ติดเบิ้ลได้ปกตินะครับ แต่ว่า รถไม่สามารถเดินเบา ได้นะครับ slow เครื่องก็ไม่ได้นะครับ เดินเบาตั้งเดินเบายังไงก็ไม่ได้ เช็คระยะห่างของวาล์ว นะครับ แล้วก็จับแรงดันปั๊มติ๊กเช็คโค้ดแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่ ตอนแรกผมก็คิดว่า ลองล้างหัวฉีดดู ล้างหัวฉีดแล้วก็ยังไม่ติดนะครับ ติดอยู่แต่ต้องสตาร์ทเท้าช่วย แต่มันก็ยังเดินเบาไม่นิ่งนะครับ ก็เลยกัดฟันรื้อเครื่องเลย เพราะว่า รถเนี่ยมัน180,000 โลแล้วเอ้ย108,000 โลแล้วเนาะ นะครับ กัดฟัน ถอดฝาสูบมาดูเลยครับ เช็คแรงดันปั๊มติ๊กก็อยู่ประมาณ 2.8 โค้ดก็ไม่ขึ้น หัวฉีดก็ล้างแล้ว นะครับ แรงดันปั๊มเราก็วัดแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้กัดฟัน แล้วก็ตัดสินใจรื้อฝาสูบออกมาแล้ว เห็นไหม นี่ครับ ใบวาล์วไอเสียแตก นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเกินแสนโลถ้าเกิน 50,000 กิโลเมตรไปแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นจอดแล้วนะครับ สเปค 50,000 โลนะครับ ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นรถจอดแล้วนะครับ สเปค 50,000 โลนะครับ แต่บ้านเราก็ เต็มที่ครับ แต่ถ้าเกินแสนโลไปแล้ว อายุมันก็จะอยู่ประมาณแสนโล ถ้ามันพังก็เราต้องยอมรับสภาพนะครับนะ หนึ่งเลยคือน้ำมันบ้านเราเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีบางปั๊มก็มีแก๊สโซฮอล์91 กับ 95 นะครับ พยายาม เปลี่ยนน้ำมันนานๆเติมน้ำมันที่มันมีคุณภาพหน่อยนะครับ ถ้าเราจะวิ่งใกล้ๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราจะขี่ไกลๆ ให้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะที่มันมีคุณภาพหน่อยนะครับ มัน ใบวาล์วมันก็ความร้อนมันก็จะไม่ได้สะสมมากนะครับ อันนี้ แตกเลย เดี๋ยวน้ำมันหยอดให้ดูนะครับรั่วเลย นะครับ เดินเบาไม่นิ่งนะครับสตาร์ทติดยากเดินเบาไม่นิ่ง เนี่ยครับใบวาล์วแตกใบวาล์วไอเสียแตกนะครับ นี่ก็จะทำการ โอเวอร์ฮอนชุดลูกสูบแหวนด้วยดีกว่านะครับถอดมาแล้ว มัน ต้องโอเวอร์ฮอนแล้ว นะครับถ้าเราไม่อยากยกเครื่องออกนะครับให้ใช้เป็นวิธีนี้นะ นี่ครับ หาไม้หนุนขาตั้งคู่แล้วก็ถอดน็อตโช้คหลัง ให้ชุดฝาสูบเนี่ยมันแหงนขึ้นอย่างนี้นะครับอย่าให้มันตึงมาก เดี๋ยวสายไฟชุดนี้จะขาดนะครับเดี๋ยวสายไฟชุดนี้จะขาดถ้า เนี่ยปลั๊กตัวนี้มันอ่อนแอเราก็ปลดปลั๊กก่อนก็ได้ ครับเดี๋ยวผมเอาเสื้อสูบออกมาดูร่องแหวน ถ้าแหวนไม่สึกผมก็จะ เปลี่ยนแต่ลูกสูบอย่างเดียว นี่ครับ ปอกสูบก็ยังดีอยู่เดี๋ยวต้องดูจุดด่างดำตัวนี้มันเป็นอะไรมันเป็นที่ตัวปอกหรือว่าเป็นที่ เห็นไหม เห็นจุดดำๆตรงนั้นไหม เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่าต้องลองดู ไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนเสื้อหรือไม่ก็ต้องขยับไซส์นะครับ จริงๆถ้าปอก ภายในมันยังสวยอยู่เงี้ย นะครับเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไม่ต้องขยายไซส์ก็ได้ แค่เรา ไอ้นี่อย่างเดียวก็พอนะครับซื้อลูกสูบกับแหวนมาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเดี๋ยวผมต้องวัดใจก่อน นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ Honda Click 125 All New นะครับ Click 125 All New สตาร์ทติดเดินเบาไม่นิ่งนะครับ สาเหตุเกิดจากใบวาล์วไอเสียแตกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าช่างยนต์มือใหม่และหลายคนน้องๆช่างยนต์หรือเพื่อนๆช่างยนต์มือใหม่แล้วก็พี่ๆช่างยนต์มือใหม่แล้วก็ เจ้าของรถนะครับก็น่าจะดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิน 50,000 โลไปแล้วนะครับ ใบวาล์วแตกนะครับ นี่แหละ ส่วนเสื้อสูบรุ่นนี้ก็ใช้กับ KZR ได้นะครับเสื้อสูบ นะครับคลิก125 KZR นะครับ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาสั้นๆก็พอนะครับสำหรับคลิก125สตาร์ทไม่ ติดยากนะครับ จับแรงดันปั๊มจับโค้ด แล้วก็ ตั้งวาล์วแล้วก็ไม่ดีขึ้นก็เนี่ยแหละสุดท้ายก็ใบวาล์วไอเสียแตกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษครับขออภัยทุกคนนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม